ในวันหนึ่ง ซูซานกำลังพักผ่อนอยู่ที่บ้านของเธอในแอฟริกาใต้ เธอได้สังเกตเห็นอะไรบางอย่างเป็นก้อนขนสีน้ำตาลเล็กๆอยู่บนทางเท้าหน้าโรงรถของเธอ เธอจึงเข้าไปดูและได้พบว่ามันคือลูก bushbaby ซึ่งเป็นสัตว์ตระกูลไพรเมทขนาดเล็กที่มีถิ่นกำเนิดในแอฟริกาใต้ ซึ่งมันมีขนาดตัวที่เล็กพอที่จะอยู่ในอุ้งมือของเธอได้ เธอไม่รู้ว่าเจ้าตัวน้อยตัวนี้มาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร แต่เธอสันนิษฐานว่าแม่ของเจ้าตัวน้อยตัวนี้ต้องอยู่ในบริเวณแถวบ้านของเธอแน่นอน ซูซานได้นำเจ้าตัวน้อยเข้าไปในบ้านของเธอเพื่อตรวจดูอาการบาดเจ็บ หลังจากที่ไม่พบสิ่งผิดปกติ เธอก็ตระหนักดีว่าเจ้าตัวน้อยนี้ต้องอยู่กับแม่ของมันเป็นเรื่องที่ดีที่สุด เธอจึงได้นำเจ้าตัวน้อยกลับออกไปวางไว้ที่เดิม และได้บันทึกวิดีโอไว้ ทันใดนั้นแม่ของมันก็ได้ปรากฏตัวขึ้น เมื่อได้ยินเสียงร้องจากลูกของมัน แม่ของมันก็ได้กระโดดลงไปรับลูกของมัน และพาออกไปจากตรงนั้นทันทีด้วยความรวดเร็ว โดยเหตุการณ์นี้ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงสำหรับให้แม่และลูก bushbaby ได้พบกันอีกครั้ง